จดหมายเหตุกรุงศรี กาแฟที่พวกเราดื่มกันเป็นปกติในตอนเช้าเป็นเครื่องดื่มที่หาง่ายจนเราอาจคิดไม่ถึงว่าในอดีตไม่ใช่ทุกคนจะมีสิทธิ์ดื่มกาแฟคนไทยรู้จักกาแฟมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่มีเพียงเฉพาะชนชั้นสูงเท่านั้นที่มีโอกาสได้สัมผัสรสชาติของกาแฟในบางโอกาสกาแฟถูกใช้เป็นเครื่องดื่มพิเศษสำหรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองดังเช่นในบันทึกของคณะราชทูตเปอร์เซียที่เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชบันทึกไว้ว่าเมื่อเราเข้าไปในพระราชวังหลังจากพวกเราดื่มน้ำชากาแฟกันแล้วคนใช้ก็นำอาหารมาตั้งจนกระทั่งหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีการผลิตกาแฟสำเร็จรูปทำให้การชงกาแฟง่ายขึ้นใครๆก็เข้าถึงกาแฟได้ง่ายความนิยมดื่มกาแฟก็แพร่หลายมากขึ้นและกลายเป็นเครื่องดื่มรับแขกที่ต้องมีติดบ้านและสำนักงานเสมอ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย